พี่น้องมา พาพี่พาน้องมาเบิ่งเห็ดนะครับเนาะ เห็ดเผาะนะครับเนาะพี่น้อง กำลังโผล่ กำลังโผล่ บ่แม่นกำลังเพาะ พี่น้องนี่นะ นี่นะครับ เห็ดเผาะนะครับนี่เนาะ นี่นะครับ ขี้ดินกำลังแตกนะพี่น้อง นี่นะครับ ถ้าขี้ดินแตกๆ ที่เห็ดเผาะจะออกนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะพี่น้อง ได้ 4 เม็ดแล้วครับหม่องนี้เนาะ นี่นะครับ เห็ดเผาะพี่น้อง 5 เม็ดนะครับเนาะ ได้ 5 เม็ดตรงนี้นะครับเนาะ ต้องห้ามบ่ทำลายระบบนิเวศวิทยาของเห็ดนี่นะครับเนาะ เราจะเห็นให้ฟูขึ้นมาเลยพี่น้อง นี่นะครับ นี่นะพี่น้อง นี่พี่น้อง เบิ่งครับ นี่เห็ดนะครับนี่ เด้งขึ้นมาเองบ่ครับ ต้องขวดนะครับ เพราะว่าถ้าเราขวดนี่มันจะทำลายระบบนะครับเนาะ นิเวศวิทยาของเขานะครับ นี่นะครับ เขาจะเด้งขึ้นมาเองนะครับ ว่าเฮากะส่องเอา บ่ต้องย้านไผมาเก็บดอกของเจ้าของเองนะครับเนาะ <laughs> นี่นะครับ กองอาญะเลยพี่น้องนะ นี่นะครับ เห็ดนะครับ นี่นะครับ นี่แตกมาย่ออยู่นะครับ แม่นเห็ดแหละครับ นี่ครับ เห็ดทั้งนั้นเลยนะครับนะ นี่นะครับ เห็ดครับ พี่น้อง <laughs> ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ